Monster Master สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Monster Master by Peat นะครับ วันนี้แกะอันนี้วันนั้นนะที่พี่อิ๋วมาเดินน่ะก็เคยบอกไปอยู่ว่าตัวเนี้ยมันออกมานานแล้ว สั่งไปด้วยหาย ร้านเพิ่งเอามาให้
อ๋อ
เออเพราะมันหายไปกลางทางตอนโควิดอ่ะ
อ๋อ
หายไป เหมือนมันจะมีล็อตนึงอ่ะของทั้งล็อตอ่ะร้านแบบเหมือนกับไม่ได้ออกมาจากโกดัง ตัวนี้ก็เลยเพิ่งได้มาแต่ว่ามันออกมานานแล้ว เป็นงานของ kotobukiya Kamitsure และ Emonga นะ ไปไปดูกันเลย Kamitsure เห็นรูปก็จะจะคุ้น แต่ที่งงที่สุดคือทำไมถึงทำตัวนี้ทำตัวนี้ของภาคนี้
ทำไมไม่ดังเหรอ
มันดังแหละ แต่ว่ามันมันดูเป็นควรจะทำตัวอื่นในภาคนี้ออกมาก่อน ตัวหลักอะยังทำไม่ครบเลย ตัวแบบตัวละครหลักอะกระดันทำตัวนี้มาแปลว่าคนทำในนั้นอะคงมีคนละคนจะชอบตัวนี้มากๆคือ
อืมก็น่าจะชอบอยู่นะ
อ่ะให้ดูกล่อง ชึบ ชึบ อันนี้มันจะเป็นซีรีส์เดียวกันกับหัวหน้ายิมบินอะของภาคนี้แหละแบ็คไวท์ อันนี้คือของภาคแบ็คไวท์นะครับ เป็นยิมอะไรคิดว่ายิมอะไร
ต่อสู้
ไฟฟ้าสิ
<laughs>
ดูดูสีเหลืองออกมา แล้วดูที่ขั้วของ
อ๋อ
ซ้ายขวาเนี่ยเป็นบวกลบเลยเนี่ย
อ๋อเพิ่งเห็นคู่
คนนี้ก็คือ Kamitsure นะ แล้วก็ Emonga เป็นไลมอนซิตี้โปเกมอนยิม
เขามีกระต่ายมาด้วยเหรอ
Emonga เนี่ย ก็อย่างที่บอกอ่ะ มันคือสัตว์ฟันแทะ
อืม
ประจำของ gen นี้ ก็คือหนูไฟฟ้า แต่นี่คือเป็นหนูแบบกระรอกบิน
อืม ดีเลยเชียร์
ตัวที่แล้วที่แกะ พวงหรีดไป
มี
เป็นหนูไฟฟ้าคือปาจิริสึ
อ่าฮะ
นั้นเป็นกระรอกไฟฟ้า เป็นกระรอกบิน
อ๋อกระรอกบิน
แล้วพอ เอ็ก วาย ก็จะเป็นอ้นนะ
อ๋อโอเคมีมันมีหนูอ้น
เออเป็นหนูตัวอ้นหนูไฟฟ้า
อืมอืม
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวไว้แต่เราจะตัดสคริปต์หนึ่งที่เป็น
ที่เป็นพวกสัตว์ฟันแทะ
แก๊งแก๊งพี่น้องปิกาจูเออไป
อืม มาเลย
อย่างภาค Ruby Sapphire ก็จะเป็น plus กับ minus เป็น
อ่าฮะ
หนูไฟฟ้าขั้วบวกขั้วลบอ่ะเคยน่าจะเคยเห็นน่าจะเคยเห็นเออ
อ่าจำได้จำได้แก่กับพี่บ่อย
plus กับ minus มาคู่กันบ่อย
ถึงกับต้องยืน
ใช่ ผมกล่องมันสูงมากแล้ว ของ พิเศษของ Pokemon Center นะ ตัวนี้เป็น
อืม
kotobukiya ก็คือชุดเดียวกันแก๊งข้างบนที่เราแกะแกะกันไปเยอะแยะมากมาย ที่เราแกะหัวหน้ายิมนี่ก็ใช่ที่มีลิซาดอนกับ
อ่า ใช่ใช่
กับกาชอมอ่ะ
ซึ่งมีแฟนคลับเคยขอนะอยากให้เอามาเรียงกัน
เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ เราจะเปิดช่วงใหม่จะเป็นช่วงการหรือตู้
อืม
อ่าไม่มีไฟฟ้าอย่างนี้ด้วยอ่ะ ประกอบยากไปอีก
อุ้ย อะไรอ่ะเส้นไฟฟ้า
ไฟฟ้า
อ๋อ
อันนี้ก็หาง Emonga มา
อ่าฮะ
เชิบโอ้ยสวยเลย คือตัวนี้เอาจริงอ่ะ เนี่ยคือ นี่คืองานท็อปนะครับผม คือใครจะสะสมโปเกมอนแล้วมีตังค์ที่แบบว่า จะซื้อตัวละสี่พันห้าพัน
ดูการแพ็คก็รู้เลยว่าตัวท็อป
จัดเลย สวยสุด ตัวใหญ่สุด
งานดีสุดใช่ไหม
เป็นเป็นงานแท้ อ่า
มีคู่มือมาให้ด้วย
ใช่ เพราะว่าไฟฟ้ามันน่าจะยากอยู่นะ
ไม่ค่อยเห็นเลยนะที่จะแจกคู่มือมาด้วย
ไฟฟ้ามันน่าจะต่อยากนิดนึง อ่ามันมีชิ้นส่วนให้อย่างนี้ โอเค เฮ้ย เพิ่งสังเกต คือปกติอะเล่นในเกมไม่ได้สังเกตความละเอียดของชุดเขาของ ของการตกแต่งเขาว่ามีอะไรบ้างนะ แต่ว่า โอ้ย เท่เลย
มามาโชว์หน่อย
เอาจริงมันเป็นแฟชั่นที่เท่มากเลยนะ ดูดิ ดูรองเท้าดิ เป็นขั้วบวกขั้วลบอะ
อ่า อย่าบอกนะว่าใส่ส้นสูงอะ
ไม่ใช่สูงเออ
ไม่ใช่
มันส้นแบบธรรมดา
อ๋อ
โหแต่สวยมากอะ แล้วดูชุดดิ เป็นแบบว่าแฟชั่น
อืม
ก็คนที่ชอบตัวนี้เพราะว่าแฟชั่นแหละ เพราะแฟชั่นเขาดูเท่มากเลยอะ แล้วดูผมดิ ความเป็นจริงทำทรงนี้ไม่ได้นะจริง
อืม ใช่
อ่ะ มาจะเริ่มประกอบกันเลย ต้องถอดฐาน ขอขอขอถอดฐานแกนนี้แป๊บนึงนะ ให้ซอฟลองซูมใกล้ๆดูก่อน
มา
ก็จะเห็นแบบอีโมก้าอีโมก้ามันก็เป็นแบบ กระรอกบินที่น่ารักตัวหนึ่งเลย
อืมน่ารักมากเลย
ภาคล่าสุดที่เล่นในในดาบโล่อะเจออีโมก้าในในใน ดี แอล ซี อยู่ มันจะเกาะอยู่บนต้นไม้แล้วก็ต้องผิวปากเรียก
อืม
มันจะบินแบบบินไปบินมาบนต้นไม้แล้วก็ผิวปากเรียกมันแล้วลงมาสู้กับเรา เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นหนูไฟฟ้ายอดนิยม เพราะว่าน่ารัก
น่ารักจริง
มันจะหลายชั้นไปไหนเนี่ยเว้ย
<laughs> ของพรีเมียมก็ต้องแพ็คอย่างดี
เออแพ็คซะแบบประเด็นเลยนะคืองงชั้นการเก็บของมันมันจะมีชั้นแบบว่า ชั้นหนึ่งเป็นตัวตัวกันกันกันชิ้นส่วนร่วงอีกชั้นหนึ่งเป็นตัวแบบ
อืม
เออ เป็นตัวแบบมันแยก part อ่ะเอาหางอีโมก้าก่อนเลย เชิบ นี่หางมันก็จะมาใส่ตรงนี้ เชิบเสียบเข้าไป พวกนี้อย่า อย่าแบบไปฝืนแรงมันมากนะ บางทีเดี๋ยวหัก
อย่าไปดันมันเยอะใช่ไหม
เออ อ่ะ มันเดี๋ยวพี่ต้องตั้งตามนี้ จะได้เรียงถูกไฟฟ้าชิ้น E เดี๋ยวนะ ที่พื้นก่อน ที่พื้นคือชิ้น B B คือชิ้นนี้ B เนี่ย มันจะมีที่ต่ออยู่ข้างหน้า ข้างหน้าคือชิ้นของ B นี่ B อยู่นี่
อืม
เชิบ ต่อมาชิ้น C C คือชิ้นนี้ ต่ออยู่ สามอันนี้ ปึ๊บ
อืม
ปกติโคโตไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์มาให้นะ นี่เป็นตัวแรกๆเลยนะเนี่ยที่มีเอฟเฟกต์มาให้แบบนี้
อืม
อ่า ต่อมาชิ้น D กับ E D กับ E คือนี่ D นี่ E คือต้องเอา E ไปต่อกับ D ก่อน โห ยากไปอีก
<laughs>
นะ E ต้องถืออย่างนี้ D ต้องถือแบบนี้
อ่า
อย่างนี้ อ่ะ ไขว้กัน คลิก
อ๋อ
แล้วก็ไปต่อข้างหน้า นี่ อืม วับวับ เฮ้ย เท่อยู่นะ
เฮ้ย
และสุดท้ายอันนี้ ไปต่อที่ข้างบนนี้ แต่ไม่มี part ที่อยู่ ค่อยๆใจเย็น เดี๋ยวหัก
อืม ถ้ามันมีเสียงแบบกึดๆเมื่อไหร่ให้หยุดเนาะ
อืม นี่
ว้าว
โอเค เออ มันก็ทำให้ไฟฟ้าแบบ ดูลอยออกมา
ดูมีกระแสไฟฟ้าเลย
ใช่ ไว้เดี๋ยวเราจะถ่ายตัวคู่มันให้นะ เพราะว่าตัวที่มีฐานแบบนี้ก็คือมีอีกคนหนึ่งที่เป็นยิม ยิมบินน่ะ ที่คนนั้นยิมบินคือคนนั้นเป็นแอร์โฮสเตส
เราแกะไปยัง
เราไม่ได้แกะด้วยกัน เพราะเรายังไม่ได้อัดวิดีโอ
อ๋อ
แต่ว่า อยู่บนตู้
มีอยู่
ฐานที่เป็นแบบนี้ เอาจริงเนี่ย มันโคโตควรจะทำฐานแบบนี้ทุกตัว เพราะเป็นฐานที่แบบสื่อเรื่องว่าเป็นโปเกมอนไง
อืม
แต่ฐานเนี่ย ตอนนี้มีอยู่แค่สองตัว คือตัวที่อยู่ข้างบนห้องกับตัวนี้
อ่า
ซึ่งชอบนะ ตัวนี้เรามี เป็น stand plastic อยู่ข้างบนด้วย เดี๋ยวเราจะเอา stand มาวางคู่กัน
อืม
แต่เดี๋ยวเราถ่ายให้ดู ที่เกียจหยิบ
<laughs>
ตัวนี้ก็สิบเต็มสิบเลยนะครับผม เออ ใครที่ชอบแบบสายแบบ trainer
อืม
detail ดีๆอ่ะ โคโต อันดับหนึ่งอยู่แล้ว คือเรา ถ่ายมาทุกตัวยังไงโคโตก็ดีสุดถูกไหมล่ะอืม
จริง อย่างอันนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
อ่า ตัวนี้ประมาณ สี่พัน
อืม
สี่พันบวกลบอะ สี่พันห้าถึงห้าพัน แต่โคโตอ่ะ บางตัวก็แปดเก้าพันแล้วนะ จากสี่นะ
อืม
เพราะว่าบางตัวมันแรงมาก มีลิเลีย ลิเลียก็แพงอยู่ ลิเลียมีตั้งสองสามร่าง
อืมฮึ
แต่แต่คอนเซปต์หลักของโคโตะจะบอกก่อนว่ามันคือคนในสเกลสูงเท่านี้แหละ สูงประมาณนี้
อืมฮึ
และ คู่หูมาตัวนึง จะเป็นคู่หู คู่หูร่างใหญ่ ตอนนี้มีแค่สองอันที่เราแกะไปแล้ว คือลิซาดอน กับกาชอม
อ่าใช่
อ่า อันนั้นคือเป็นลีกไง พวกลีกอะตัวใหญ่ แต่ว่า
อืม
ที่เหลือจะเป็นคู่หูตัวเล็กๆ ที่แกะไปล่าสุดก็อาตาโม
อ๋อ
ไอ้ลูกเจี๊ยบไฟอ่ะอ่า
อ่าอ่าใช่ใช่
ฮารุกะ ก็จะเป็นตัวนี้และ เดี๋ยวก็มีมาอีก โคโตมีเรื่อยๆ
เชื่อว่าเดี๋ยวต้องมีอีกแน่
มีอีกมีอีก พี่ว่าหัวหน้าหลีครบ
อืม
หัวหน้าหลีครบ น่าจะครบ โอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Monster Master by Peat นะครับ ต่อไปเดี๋ยว มีมาแกะเรื่อยๆแน่นอน ดูหันไปทางนู้น
มี spoil นะคะ
โอ้โห
โอ้โห เยอะมาก
ไม่รู้จะแกะวันไหนมันจะหมดเลยตอนนี้
<laughs>
มีอะไรทักมาถามในเพจได้เลยนะ เดี๋ยวเราคอยทยอยตอบให้ทั้งหลักๆอะอยากให้ทักในเฟซมากกว่า แต่ถ้าเกิดมีคอมเมนต์อะไรในใน YouTube เนี่ยส่วนใหญ่
ใน YouTube ก็เมนได้นะคะ
ชอซอฟจะเป็นคนดูเดี๋ยวจะซอฟมาถาม
แล้วก็ไปถามพี่พีทใช่
โอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับขอบคุณมากครับ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ